ยินดี บำรุงจิตใจของเรา ให้ผ่องใส บำรุงจิตใจของเราให้เลื่อมให้ใส ในการปฏิบัติของเรา เราพยายามส่องหาความดี ที่เราได้กระทำ ถ้าเราทำไปไม่เห็นความดีของเราจิตมันก็เบื่อเหมือนกัน เพราะมันไม่เห็น ความไม่เห็นนี่แหละท่านเรียกว่ากิเลส ท่านเรียกว่าอวิชชา ท่านเรียกว่าโมหะ ความไม่รู้ไม่เห็นทั้งทั้งที่เราทำอยู่ ทั้งที่เราปฏิบัติอยู่ ทำไมเราไม่เห็นความดีของเราเอง ทำไมไม่เห็น ความดีของเราที่มีอยู่ ที่เราได้กระทำแล้ว ถ้าเราเห็น ถ้าเรารู้เราเห็น มันก็เป็นกำลังใจ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยสติ ความระลึกถึงความดี เรียกว่าระลึกถึงศีล ศีลก็ระลึกถึงกายของเราที่เรา ได้ปฏิบัติตาม ความดีทางใจก็เราเพราะเรามีศรัทธา ถ้าไม่มีศรัทธาแล้วเราจะทำได้หรือ เราจะมาได้หรือ ศรัทธานี่แหละเป็นกำลังแม้แต่กันดารไกลเท่าไหร่ มาอยู่ แต่ที่เรารู้รู้อยู่นี่แหละ เรามาอยู่ได้อย่างสบายเพราะศรัทธา มาอยู่ได้อย่างจิตผ่องใส ต้องทำความเข้าใจไว้ในใจ แล้วเราทำไม่ใช่ถูกบังคับ ถูกกดดัน ถูกสิ่งบีบคั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง จากผู้อื่น เรามาโดย ความเคารพมาโดยความเลื่อมใส ปฏิบัติด้วยตั้งใจ ในจิตในใจจริงๆนี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ไม่น้อย คำสอนพระพุทธเจ้าทำคำสอนพระพุทธเจ้า ที่เราได้เคารพได้ทำตาม เพราะฉะนั้นความดี ที่เราได้ปฏิบัติ มาแต่อดีต ยาวนานเท่าไรก็ตาม จนถึง ในปีนี้ ในเดือนนี้ในปัจจุบันนี้ เราก็ได้ อยู่ในฐานะที่ดี อยู่ด้วยสติที่ดีอยู่ด้วยสมาธิที่ดีอยู่ด้วยปัญญาที่ดี อยู่ด้วยการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ อันนี้ก็เป็นความดีที่เรา รู้อยู่แล้ว เป็นความเย็นใจที่เรามีอยู่แล้ว ที่เราปฏิบัตินี่ความกระทบกระเทือนใจด้วยความอยาก ด้วยความ โลภด้วยความโกรธความหลง เราก็ถูกสติถูกสมาธิของเรา สงบ ลบล้าง ชำระ ให้จิตใจของเรา ยินดีในทางความสงบ ยินดีในการ ทำความเพียรภาวนา รักษากายรักษาใจของเรา ให้อยู่ในพื้นฐานแห่งธรรม คือมรรคธรรมผลธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า มรรคธรรม ก็คือปฏิบัติตามทาง ทางกายก็เราปฏิบัติ ทางวาจาเราก็ได้ปฏิบัติสำรวม ทางจิตใจเราก็ได้ปฏิบัติ ได้รักษา เราก็อยู่ได้โดย ธรรมอันนี้ โอกาสอย่างนี้หาได้ยาก ไม่ใช่ง่าย คนอื่นเขาไม่มีโอกาสเหมือนกับเรา แท้จริงชัก โอกาสเขามีอยู่แต่ในจิตใจของเขา ไปบรรจุโลกเต็มไปหมด ไม่มีช่องว่างที่จะมาทำ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม โลกมันผูกไว้มันมัดไว้ ออกไม่ได้เลย เต็มอัตรา โลก เราก็ทุกคนก็เคยอยู่ในโลก เราทุกคนก็เคยผ่านโลกมาแล้ว เราก็รู้จัก ความเป็นอยู่ ของโลก มีอะไรเป็นสาระเป็นแก่นสาร พอที่จะยึด ได้ความอบอุ่นใจและเย็นใจ สิ่งที่ได้มาหมดไปหมดไปหมดไป ทั้งภายนอก ได้มาเท่าไรก็หมดไป ทั้งภายใน ก็คำค่าชราภาพ ตามไปด้วย กำลังวังชา ก็หมดไปตามไปด้วยนี่ เพราะฉะนั้น เราก็ปรากฏว่าที่พึ่ง ของเราอยู่แบบโลกนี่ไม่มีหาที่พึ่งได้โดยยาก ถ้าเราเข้ามาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ถึงแม้ว่า ขันธ์ มันก็หมดไปเหมือนกับโลกทั่วไปไม่มีอะไรต่าง แต่จิตใจที่เราได้รับการอบรมนี้แหละ มันต่างได้กำไรชีวิต ที่เราประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมรู้ธรรม ตลอดถึงได้เห็นธรรมเห็นจิตใจของเรา เราได้คุ้มครองรักษา ไม่ได้ไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่สะอาดสิ่งที่สกปรก ไม่ได้เกาะเกี่ยวกับไฟ ให้เราร้อน คอยบีบบังคับให้ดิ้นให้ร่อนแสวงหาโดยอำนาจแห่งความ ไม่พอได้เท่าไรก็ไม่พอ เพราะอะไร สิ่งที่พอ เพราะอาศัยมันหิวมันอยากไม่มี ความที่จะพอได้ เพราะการมาฝึกจิตให้ฉลาด ในทางธรรมให้มีปัญญาในทางธรรม เดินตามคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้พอ พระองค์ใน อยู่ในโลก ที่บกพร่องอยู่ตลอดเวลา แต่พระองค์ใช้สติ ปัญญาให้เกิดประโยชน์แล้วพระองค์ก็พอได้อิ่มได้ ไม่เป็นคนทุกข์คนจนคนหิวโหย พระอริยสาวกทั้งหลายผู้เชื่อฟัง ประพฤติปฏิบัติตาม ทาง ที่พระพุทธเจ้าพาดำเนินไป ท่านก็เป็นผู้อิ่มผู้พอ ไม่หิวโหย เพราะปัญญามารู้ความจริง สิ่งที่ทำลายไม่ให้พอ คือความโลภ ซึ่งเป็นอารมณ์กิเลสที่จรมาอยู่ในจิตใจไม่ใช่ของแท้ เมื่อเมื่อแท้ของใจความโกรธก็เป็นอารมณ์ที่จรมา ความหลงก็เป็นอารมณ์ที่จรมา มาปรากฏในจิตในใจทำใจของเราให้ ดิ้นรนหิวโหย เพราะเหตุนั้น เมื่อเรามารู้ความจริงจิตใจก็ฉลาด ไม่หวั่นไหว ไม่หลงไหลไปตามแบบโลกโลก เรามารู้ว่าสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง เรามารู้ว่าสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ เรามารู้ ตามคำสอนพระพุทธเจ้าว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา นี่เรามารู้ความจริงข้อนี้แล้ว จิตใจของเรา ก็ไม่มองเห็นประโยชน์ ในสิ่งที่โลภ หรือวัตถุที่ได้มาเพราะความโลภ ไม่เป็นสิ่ง เป็นของของตน ทุกอย่างไม่แต่หมดไปสิ้นไปเข้าค่าไป ได้มาแล้วก็หมดไปมี ขึ้นมาแล้วก็ หายไป ไม่มีอะไรปรากฏ เป็นของตนอย่างแท้จริงนี่ ส่วนธรรมะ คือ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ที่เรายึดเป็นที่พึ่ง เรายึดได้ไว้แล้วยึดได้จริงๆทำให้จิตใจสงบจริงๆทำให้จิตใจสบายจริงๆจะลึกได้ตลอดเวลาไม่หายไปไหน อยู่ในป่าก็ระลึกได้อยู่ในที่ไหนก็ระลึกได้ทำให้สงบได้ มันได้ตลอดเวลาไม่เหมือนวัตถุอย่างอื่น อย่างอื่นเวลามันหายไปแล้วกว่าจะได้มามันลำบากจะต้อง ไปรับจ้างเขา จะต้องรับใช้เขาจึงจะได้มา แต่ ที่พึ่งคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ต้องไปรับจ้างใคร ไม่ต้องเป็นหนี้ใคร อยู่ที่ป่าก็ตามอยู่ที่ไหนก็ตามระลึก ทำใจให้ผ่องใสได้ทำใจให้เย็นได้ทำใจให้สงบได้ เมื่อขันธ์นี้แตกดับแล้ว เราก็สบายแล้วทีนี้ เพราะขันธ์นี้เองที่เราหลงสำคัญผิด เราเห็นว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์ เห็นว่าได้ความสุขจากขันธ์เราจึงเกิดบ่อยๆจึงมีขันธ์เข้ามาอยู่ในขันธ์นี้บ่อยๆถ้าหากว่าเรามาเห็น ด้วยปัญญาอันชอบตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วขันธ์นี้ล้วนแต่เป็นอนิจจัง ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่เราไปยึดถือก็ล้วนจะทำให้เราหนักเป็นทุกขัง เมื่อเราดูแล้ว เพราะขันธ์เหล่านี้มันเป็นอนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีเพราะมันเป็นอนัตตานั่นเอง เรามาพยายามแบกพยายามยึดว่าเป็นตนมันจึงหนัก ถ้าเราปล่อยให้เป็นสภาพเดิมอนัตตามันก็เป็นอนัตตาไปยุ่ง ไปยุ่งเกี่ยวเขาทำไม เรามายึดพุทโธคุณพระพุทธเจ้าธัมโมพระธรรมพระสงฆ์ พุทโธก็ระลึกความรู้ของเรานี่แหละ ธัมโมก็ ก็คือที่เรา อารมณ์ที่เรากำหนดรู้นั่นเอง ที่เราระลึกมาบริกรรมนี่เองกิริยาที่กำหนด ให้เรารู้นี่เองเป็นธัมโม สังโฆก็คือการปฏิบัติให้จิตใจ ปฏิบัติตามนี่เอง เมื่อระลึกแล้วจิตใจสงบนาน พระธรรมบังเกิดขึ้นแล้ว จิตใจสบาย จิตใจเย็นจิตใจผ่องใสสะอาด เอานั่งให้มีความสุขวันนี้ นั่งให้มีความสงบความเย็นใจ ไม่เห็นอะไรก็เห็นพุทโธในใจ เห็นไม่เห็นอะไรก็เห็นธรรมในใจ ที่เป็นอนัตตา แม้กายทั้งหมดก็เป็นอนัตตาลมหายใจทั้งหมดก็เป็นอนัตตา เราทำสัญญาอนัตตสัญญา เนี่ย เราดูโดยอนัตตาอนิจจสัญญาโดยความไม่เที่ยง ลมเข้าก็ไม่เที่ยงลมออกก็ไม่เที่ยงสิ่งที่ไม่เที่ยงก็เป็นอนัตตานี่ เราไม่ควรไปทุกข์กับมัน เราไม่ควรไป ดีใจเสียใจ เราปล่อยวางให้อยู่สภาพอนิจจังก็เป็นเรื่องของมันทุกขังก็เป็นเรื่องของมัน เป็นเรื่องของอนัตตา เราก็มีพุทโธอยู่รักษาตัวอยู่นี่ ผ่องใสสะอาดสงบเย็นใจ จากนี้ไป อย่างเจียงอธิบาย